รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่เร่งไฟใหม่ให้กับ Garmin VivoActive3 เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของเดิมที่เสื่อมอายุการใช้งานนะครับ ก็ ชาร์จไฟเข้าที่ 74%แล้วนะครับ อันนี้ถอดสายชาร์จเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ การ touch screen เลื่อนลงเลื่อนขึ้นทำงานได้ตามปกตินะครับ ย้อนกลับนำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบัน รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ touch screen ย้อนกลับนะครับทำงานได้ตามปกติ เดี๋ยวเรารอให้ นี่นะฮะเซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ จากตอนแรกที่เครื่องส่งมาก็คือเปิดด้วยพลังงานแบตเตอรี่ไม่ติดชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ขึ้นที่ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ถอดสายชาร์จดับทันที ตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่เร่งไฟที่มี การชาร์จไฟเข้าเต็ม 100% แต่แล้วก็จะลดลงเร็วมาที่ 80% หลังจากนั้นจะลดลงช้านะครับ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ใหม่ 100% นะครับ ของถ้าเป็นของเดิมนี้ไม่มีแล้วนะครับ เสื่อมอายุการใช้งานหมดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน ร็อคลีไบค์ใช้แบตเตอรี่ใหม่สดทุกก้อนนะครับ ขอบคุณมากครับ